ที่ทำเป็นไหม ที่ทำเป็นไหม
นี่ครับพี่น้องขั้นตอนนี้ถอดเพลาข้างออกมาครับพี่น้อง ดึงออกมาครับผม ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็งัดซีลออกมาครับพี่น้อง ซีลปากเพลาครับพี่น้องนี่ครับงัดซีลออกมาแล้ว มันจะเป็นแหวนล็อกอยู่ครับมีน็อตเบอร์สิบสี่โตครับพี่น้องหมุนออกมาครับพี่น้องนี่ครับผมไม่ยากครับผม เมื่อนี้ก็ได้มานอกสถานที่ก็ครับพี่น้อง เปลี่ยนซีลล้อให้ลูกค้าครับจระบีมันไหลออกเบิดครับพี่น้อง ลูกค้าว่าย่านลูกปืนแตกครับพี่น้อง ลูกค้าว่าบริการนอกสถานที่ครับจัดให้ครับผมลูกค้า วี ไอ พี ครับพี่น้อง ค่าแรงบ่เกี่ยงครับผมว่าแต่เอิ้นไส้ให้มาง่ายๆลูกค้าว่า นี่ครับผม ผมง่ายอยู่แล้วครับผม นี่ครับผมหมุนตัวล็อกออกมาครับขั้นตอนนี้ หมุนครับหมุนหมุนตัวล็อกออกมาก่อนครับพี่น้องตัวล็อกออกมาแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปก็ตอกครับผมบ่มีบล็อกครับผมงานนอกครับนี่ครับผม ตอกน็อตปรับลูกปืนออกมาครับพี่น้อง บ่แน่นครับผม ตัวนี้ก็ล่อรวมหลายครับพี่น้อง ล้อมโยกได้หลายครับซีนจระบีไหลออกมาเบิดครับพี่น้องนี่ครับหมุนน็อตปรับออกมาครับพี่น้องขั้นตอนนี้ หมุนน็อตปรับลูกปืนออกมาครับพี่น้อง นี่ครับผม ทำการ เอาพื้นก็เอาน้ำแฟบราดเอาครับพี่น้อง แก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินครับพี่น้องงานนอกครับผมนี่ครับ น้ำแฟบราดครับพี่น้อง ให้พื้นมันลื่นๆไว้ครับพี่น้อง เพื่อที่ทำการดึงล้อมาครับ เอาครับพี่น้องเอายาลูกปืนตับนอกออกมาแล้วครับพี่น้อง ลูกปืนตับนอกปลอดภัยครับใส่ได้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องทำการดึงล้อออกมาครับพี่น้อง ดึงออกมาครับพี่น้อง เออเรียบร้อยครับมันไม่ยากครับพี่น้อง เล่นง่ายๆครับพี่น้อง พลิกล้อออกมาเบิ้งครับพี่น้องว่ามันเป็นจังใดครับข้างในครับผม ง่ายครับพลิกออกมาเบิ้งครับว่ามันเป็นยังครับพี่น้องนี่ครับงานนอกก็จะลำบากหน่อยครับพี่น้อง ขอเบิ้งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมในเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจกันครับเรียบร้อยครับพี่น้อง จาระบีไหลออกหมดครับพี่น้องซีลล้อตัวในรั่วครับผม นี่ครับเอาคลิปนี้ก็เรียบร้อยครับพี่น้องสวัสดีครับผม